กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมคนเดิมนะผม ART com นะครับผมวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Soul Knight กันอีกแล้วนะครับซึ่งในวันนี้ผมจะมา ทำการมาปลดล็อก achievement หนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนาะภายในเกม Soul Knight นะครับ โอเค achievement นี้ก็จะอยู่ของส่วนนี้ครับ เห็นไหม อันแรกเลยนะที่ผมดูนะมันนี่คือ achievement นี้เนาะ ขออ่านชื่อ achievement แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะผมชื่อ achievement ก็ชื่อว่า Memorable นะครับผมก็เป็น achievement ใหม่นะครับที่ทาง Soul Knight ได้การเพิ่มเข้ามาเนาะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันจะมีตรง <laughs> ส่วนข้างล่างไหม ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเปล่านะ ผมไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับมีครับ Memorable นะครับผมมี achievement นี้เนาะ ก็ขอแคปไปทำปกได้หนึ่งนะครับ โอเคนะผมก็ achievement นี้เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับก็จะได้เป็น laser fish มานะครับเป็นปลาเลเซอร์ที่ใช้มานาสูงนั่นเองนะครับผมก็ นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผม เนาะโอเคนะครับซึ่งวิธีการปลดล็อกนะครับก็ต้องใช้ ไอเทมหนึ่งนะครับ โอเคครับมาตรงนี้เลยนะครับ พิมพ์เขียวนะครับเราต้องปลดล็อกนี่ก่อนนะ เขาเรียกว่าเบ็ดตกปลานะครับเราต้องปลดล็อกเบ็ดตกปลาก่อนนะครับแล้วเราก็ พยายามตกปลานะครับแล้วให้ได้อาวุธชิ้นหนึ่งครับเป็นเขาเรียกว่า ดาบเลเซอร์นะครับดาบเลเซอร์ปลาเนาะอันนี้ผมไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ผมไม่ต้องขึ้นรูปหรอกมั้งผมน่าถ้าจำผิดผมเคยหยิบอยู่นะ ขอเลื่อนดูหาแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคหาดูแป๊บหนึ่ง โอเคเป็น achievement ใหม่เนาะ อันนี้ส่วนอะไรส่วนปืนนะ โอเค ช็อตกองช็อตกัน เลเซอร์ไหนผม โอเคเราถึงส่วนดาบแล้วนะพยายามหาเขาไปหนึ่ง นะครับ นี่ครับ ก็พยายามตกให้ได้เจ้าสิ่งนี้นะครับ เห็นไหมก็ คืออาวุธนี้ไม่สามารถที่จะ craft หรือ เปิดกล่องก็ไม่ได้นะครับก็เป็นอาวุธที่ต้องใช้ในการ ใช้เบ็ดตกปลาตกหานะครับมันจะมีโอกาสลุ้นรับอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดใครได้ก็จะปลดล็อก achievement นี้เสร็จสิ้น ทันทีนะครับผมก็ achievement เนี่ย ส่วนตัวผมนะครับว่าง่ายไหมผมว่า ง่ายนะครับเพราะว่า คือผมไปเล่นโหมดตกปลาวันไปเล่นโหมดนี่คือใช้เทมตกปลาตกแป๊บเดียวคือได้นะครับ ตกรอบเดียวคือได้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวขึ้นเรื่องไปดูนะครับถ้ามีวิดีโอขึ้นให้ดูนะ จะขึ้นมาท้ายคลิปแหละให้ดูนะครับผม โอเคขอ ดูซิหมดยัง น่าจะ คลิปนี้น่าจะหมดแล้วแหละนะครับผมเพราะแค่ปลดล็อก achievement นะครับ achievement ไม่ได้แบบยุ่งยากอะไรเนาะ ก็ มาดูที่กล่องจดหมายไปหนึ่งนะครับ กล่องจดหมายก็จะบอกเราว่าปลดล็อกยังไงวันที่เท่าไหร่นะครับผมก็บอกนะครับผม โอเคนะครับก็ คลิปนี้บ๊ายบายครับคลิปหน้าเจอกันนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยว จะมีรูปดาบเลเซอร์ให้ดูอยู่ครับเลเซอร์ปลาตอนท้ายคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยนะ เป็นกำลังใจกันนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ใครที่อยากจะทราบข้อมูล นะครับ ทางโซนไนท์อะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับสิ่งไหนที่ผมรู้ผมก็จะบอกนะครับสิ่งไหนที่ผมไม่รู้ก็ ถ้าท่านผู้ชม พิมพ์บอกอะไรก็บอกได้นะแบบพี่ครับตรงนี้ผิดข้อมูลตรงนี้ผิดนะพี่ อะไรผิดก็พิมพ์มาบอกได้นะครับ ผมก็จะ อันนี้ดูว่าผมผิดตรงไหนเนาะก็จะพยายามปรับปรุงไปนะครับ คลิปนี้แบบยืดยาวจนครบ5 นาทีเนาะโอเคครับ ก็บ๊ายบายครับ